ลมพิษ Urticaria ในเด็ก เป็นภาวะผื่นคันที่ปรากฏบนผิวหนัง มีลักษณะเป็นผื่นแดงหรือนูน บางครั้งมีอาการคันรุนแรง เกิดจากการหลั่งสารฮีสตามีนในร่างกายจากปฏิกิริยาตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกัน สาเหตุและการจัดการลมพิษในเด็กมีดังนี้ สาเหตุของลมพิษในเด็กรวมถึงการแพ้ อาหาร ยา สารก่อภูมิแพ้ การติดเชื้อ สิ่งกระตุ้นทางกายภาพ ความเครียด และบางครั้งไม่ทราบสาเหตุ 1. การแพ้ อาหาร เช่น นม ไข่ ถั่ว ปลา หรืออาหารทะเล ยา เช่น เพนิซิลลิน หรือยาแก้ปวดกลุ่ม NSAIDs สารก่อภูมิแพ้ เช่น เกสรดอกไม้ ฝุ่น หรือสะเก็ดผิวหนังของสัตว์ 2. การติดเชื้อ การติดเชื้อไวรัส เช่น หวัดหรือไวรัสตับอักเสบ การติดเชื้อแบคทีเรีย หรือเชื้อรา สามารถเป็นสาเหตุของลมพิษในเด็กได้ 3. สิ่งกระตุ้นทางกายภาพ อุณหภูมิร้อนหรือเย็น แสงแดด ความกดดันบนผิวหนัง หรือการขีดข่วน อาจกระตุ้นให้เกิดลมพิษในเด็ก 4. ความเครียด ความเครียดทางอารมณ์อาจกระตุ้นหรือทำให้ลมพิษแย่ลง 5. ไม่ทราบสาเหตุ ในบางกรณีอาจไม่พบสาเหตุชัดเจน เรียกว่า Chronic Idiopathic Urticaria อาการของลมพิษในเด็กประกอบด้วย ผื่นแดงหรือนูน คัน อาจมีขนาดเล็กหรือใหญ่ มักเปลี่ยนตำแหน่งได้ ผื่นอาจปรากฏและหายไปภายในไม่กี่ชั่วโมง ในกรณีรุนแรงอาจมีอาการบวมที่ใบหน้า ปาก หรือลำคอ ซึ่งอาจเป็นอันตรายหากกระทบทางเดินหายใจ การวินิจฉัยลมพิษทำได้โดยแพทย์ทราบประวัติ เช่น อาหารที่เด็กกิน สิ่งแวดล้อม หรือยาที่ใช้ อาจทำการทดสอบผิวหนัง หรือตรวจเลือดเพื่อหาสาเหตุ เช่น การแพ้อาหาร หรือสารก่อภูมิแพ้ ในกรณีเรื้อรังอาจต้องตรวจเพิ่มเติม เพื่อหาโรคที่เกี่ยวข้อง เช่น ไทรอยด์หรือโรคแพ้ภูมิตัวเอง การรักษาและการจัดการลมพิษในเด็กเริ่มด้วยการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น ถ้าทราบสาเหตุ เช่น อาหารหรือยา ควรหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น และหลีกเลี่ยงการเกาเพราะอาจทำให้ผื่นแย่ลง ใช้ยาเป็นส่วนหนึ่งของการรักษา ยาต้านฮีสตามีน เช่น เซติริซีน หรือลาราตาดีน ช่วยลดอาการคันและผื่น ยาคอร์ติโคสเตียรอยด์ใช้ในกรณีรุนแรง หรือลมพิษเรื้อรัง แต่ใช้ระยะสั้นเท่านั้น ยาทาอื่นๆ เช่น คาลาไมน์ช่วยบรรเทาอาการคัน การดูแลที่บ้านรวมถึงประคบเย็นเพื่อลดอาการคันและบวม ใช้สบู่อ่อนๆ และหลีกเลี่ยงน้ำร้อนขณะอาบน้ำ สวมเสื้อผ้าที่ระบายอากาศดี หลีกเลี่ยงผ้าที่ระคายเคืองเพื่อช่วยบรรเทาอาการลมพิษในเด็ก ในกรณีฉุกเฉิน หากมีอาการบวมที่ปาก ลิ้น หรือหายใจลำบาก ควรรีบไปโรงพยาบาลทันที อาจต้องใช้ยาเอพิเนฟรินในกรณีแพ้รุนแรง Anaphylaxis การป้องกันลมพิษรวมถึงการสังเกตและจดบันทึกสิ่งที่กระตุ้นอาการ เช่น อาหารหรือสภาพแวดล้อม หลีกเลี่ยงการให้เด็กสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้ที่ทราบ และปรึกษาแพทย์หากอาการเกิดบ่อยหรือรังเกิน 6 สัปดาห์ ควรพบแพทย์หากผื่นไม่หายภายใน 2-3 วัน หรือแย่ลง มีอาการรุนแรง เช่น หายใจลำบาก บวมที่ใบหน้า หรือปาก หรือหากลมพิษเกิดซ้ำบ่อยๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ ลมพิษในเด็กส่วนใหญ่ไม่รุนแรง และสามารถจัดการได้ด้วยการดูแลที่เหมาะสม แต่หากมีข้อสงสัยหรืออาการรุนแรง ควรปรึกษาแพทย์เด็ก หรือแพทย์ผิวหนัง เพื่อวินิจฉัยและรักษาอย่างถูกต้อง